สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์พื้นฐาน แล้วก็เครื่องมือพื้นฐานที่ใช้ในงานเก็บตัวอย่างน้ำแล้วก็การวิเคราะห์คุณภาพน้ำค่ะ อุปกรณ์โดยทั่วไปนะคะสำหรับอาจารย์ก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในงานภาคสนามนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องแลบค่ะ หรือห้องปฏิบัติการนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ หรือว่างานภาคสนามนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือขวดนะคะขวดที่ใช้ในการเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ ก็จะมี 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็ขวดพลาสติกค่ะ ขวดแก้วนะคะ เราก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภท ก็คือขวดแก้วที่มีสีใสนะคะ แล้วก็อีกขวดนึงก็คือเป็นขวดสีชาค่ะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ ตั้งแต่ 50 ml ไปจนถึง 2 ลิตรนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งานค่ะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก่อนที่จะเอาไปใช้ในการเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ จะต้องมีการล้างและทำความสะอาดก่อนนะคะ โดยส่วนใหญ่ขั้นแรกเลยก็คือล้างด้วยน้ำประปาธรรมดานะคะ แล้วก็ตามด้วยกรดโครมิกนะคะ มาล้างด้วยน้ำกลั่นหลายๆรอบนะคะ 2-3 รอบก่อนที่จะเอาไปใช้ในการเก็บตัวอย่างน้ำค่ะ แล้วก็ขวดประเภทที่ 3 นะคะ เป็นขวดที่ใช้ในการเก็บตัวอย่างเชื้อนะคะ ขวดประเภทนี้จะมีการห่อหุ้มด้วยฟอยล์นะคะ หรือว่าอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ อันนี้ก็คือเตรียมตัวอย่างเป็นขวดแก้วธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไปห่อด้วยฟอยล์แล้วก็ค่อยเอาไปฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานนะคะ ขวดนี้นะคะเราจะเรียกว่าขวด BOD นะคะ ใช้ในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำที่เป็นค่าพารามิเตอร์ BOD นะคะ ซึ่งเป็นค่าที่ใช้บ่งชี้คุณภาพน้ำความสกปรกของน้ำค่ะ อุปกรณ์อื่นๆอีกนะคะ ก็คืออุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ ชิ้นนี้เราเรียกว่าเป็น water sampler นะคะ ซึ่งสามารถใช้ในการเก็บตัวอย่างน้ำที่ระดับความลึกนะคะ หรือว่าใต้ท้องน้ำนะคะ อันนี้ก็คือจะมีการใช้งานเดี๋ยวจะให้พี่อายินะคะ ช่วยในการ ใช้งานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตเรื่องการเก็บตัวอย่างน้ำด้วย water sampler กันนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะหย่อนตัวอย่างหย่อนตัว water sampler นะคะ เราก็ต้องเปิดมันก่อนค่ะ ก็โดยการยกตัว body มันขึ้นนะคะ ให้ตะขอมันเกี่ยวอยู่ด้านบนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็หย่อนลงไปเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ พอหย่อนลงไปเสร็จ เมื่อได้ตัวอย่างน้ำหรือได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะ ก็คือจะเก็บตัวอย่างน้ำและ เราก็จะใช้ตัว messenger ค่ะ ใส่เข้าไปในเส้นเชือกนะคะ แล้วก็ทำการล็อกค่ะ แล้วก็ปล่อยลงไปค่ะ แล้วก็ดึงตัวเชือกขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ตัวอย่างน้ำค่ะ ตัวอย่างน้ำที่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้วาล์วตัวนี้นะคะ ในการเปิดเพื่อถ่ายเข้าสู่ขวดเก็บตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ในกรณีที่ห้องแลบไม่มีตัว water sampler นะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้นะคะ โดยเอาถังน้ำนะคะ มาร้อยด้วยเชือกนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปเก็บตัวอย่างน้ำในน้ำได้เหมือนกันนะคะ แต่ข้อพึงระวังนะคะ การเก็บตัวอย่างน้ำแบบนี้จะได้แค่น้ำผิวดินนะคะ ไม่สามารถเก็บลงไปใต้ท้องน้ำได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกดิ่งนะคะ ใช้สำหรับการวัดความลึกของน้ำนะคะ ตัวลูกดิ่งนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่นะคะคล้ายๆก้อนหินชนิดนึงนะคะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก 300 กรัมได้ค่ะ หรือว่าครึ่งกิโลนะคะ เชือกนี้ก็จะยาวประมาณ 20 เมตรนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่หย่อนลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปเรื่อยๆทำเครื่องหมายนะคะ เมื่อพบว่าตัวเชือกเริ่มหย่อนนะคะ ก็ให้นักศึกษาดึงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ทำเครื่องหมายที่ปมไว้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็นักศึกษาก็จะได้ความลึกของแหล่งน้ำนั้นๆนะคะ ในกรณีที่ไม่มีลูกดิ่งนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะเก็บก้อนหินนะคะ ที่อยู่ข้างๆแหล่งน้ำนะคะ มาผูกกับเชือกแล้วก็หย่อนลงไปได้เหมือนกันค่ะ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นพลาสติกนะคะ ข้างบนก็จะมี2สีนะคะ ก็คือสีขาวและสีดำนะคะ ตัวนี้เรียกว่าซัคเครดิตนะคะ ใช้สำหรับในการตรวจวัดความโปร่งแสงของน้ำนะคะ ความโปร่งแสงของน้ำมีความสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่มีแสงลงไปข้างล่าง พืชน้ำก็จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ค่ะ การใช้ก็จะง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตัวซัคเครดิตเนี้ยจะมีไดอะแกรมอยู่ประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะ หย่อนลงไปค่ะ หย่อนลงไปในแหล่งน้ำที่นักศึกษาต้องการดูความโปร่งแสงนะคะ หย่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งนักศึกษาไม่เห็น ตัวแถบสีแล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะทำเครื่องหมายไว้ได้ค่ะทำเครื่องหมายไว้แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ นักศึกษาก็จะรู้ความโปร่งแสงของน้ำค่ะ อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ต้องพาที่นักศึกษาต้องนำเอาไปเวลาเก็บตัวอย่างน้ำก็คือตัวตลับเมตรนะคะ อันนี้ก็คือตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เป็นตัววัดอุณหภูมิของน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประหลอด นะคะ อันนี้ก็ สำหรับการวัดอุณหภูมิของน้ำนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นตัวอุปกรณ์สำหรับการวัดสีภาคสนามนะคะ ภายในอุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวแถบสีนะคะ แล้วก็จะมีหลอดแก้วอยู่2หลอดนะคะ แล้วก็ตัวพลาสติกอยู่2ตัวนะคะ อันนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีกระจกเลนอยู่1ชิ้นนะคะ ภายในนะคะ การใช้งานนะคะ อันนี้ใช้สำหรับในการวัดสีของน้ำนะคะ แล้วก็จะตั้งแถบตัวของแถบกระจกอะค่ะ ไว้บนที่ตั้งนะคะ ฐานตั้งตัวนี้นะคะ อยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็ หลอดแรกนะคะ ให้ใส่น้ำกลั่นค่ะ หลอดที่2นะคะ ให้ใส่ตัวอย่างน้ำที่นักศึกษาต้องการวัดสีนะคะ แล้วก็ใส่แถบสีลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดนะคะ แล้วก็หมุนสเกลตัวนี้นะคะด้านข้างนี้ก็จะมีตัวหมุนนะคะ ก็ให้นักศึกษาหมุนแล้วก็เทียบระหว่าง2สีนะคะว่าสีจะอยู่ระดับไหนค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราใช้ ตัวนี้จะยาวหน่อยนะคะ ก็คือตัวด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆท่อ PVC นะคะ ด้านข้างก็คือจะเป็นสเกลนะคะ ความลึกของน้ำนะคะ นักศึกษาสามารถใช้ความลึกวัดความลึกของน้ำได้ด้วย แต่หน้าที่หลักๆของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ก็คือการวัดกระแสน้ำนะคะ ตัวท่อตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆใบพัดเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะวัดนะคะ ก็คือให้นักศึกษาดูแถบด้านล่างค่ะ จะมีลูกศรอยู่นะคะ ก็คือให้วางตั้งฉากนะคะ กับแหล่งน้ำนะคะ ที่เป็นน้ำไหลอะค่ะ ให้ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับกระแสน้ำนะคะ นักศึกษาก็จะสามารถที่จะวัดอัตราการไหลได้ค่ะ โดยการวัดอัตราการไหลนะคะ นักศึกษาก็จะมาอ่านค่าที่อยู่ด้านบนนะคะ มันจะเป็นตัวเลขดิจิตอลอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในภาคสนามนะคะ ก็จะห้องแลบก็จะมีบริการตัววัด GPS นะคะ เป็นตัวที่ใช้สำหรับในการบ่งชี้จุดตำแหน่งนะคะ ในกรณีที่เราไปเก็บตัวอย่างภาคสนาม แล้วเราต้องการที่จะบันทึกว่าจุดที่เราเก็บตัวอย่างน้ำนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้นะคะ ในการบันทึกข้อมูลได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการวัดความลึกของน้ำนะคะ ขั้นแรกนะคะ ผู้เก็บตัวอย่างน้ำนะคะ จะต้องหาจุดอ้างอิงนะคะ โดยจุดอ้างอิงที่ว่านี้ก็คืออยู่กับตัวของผู้เก็บนะคะ ก็คือ วางมือไว้ 90 องศานะคะ วางมือขนานกับลำน้ำนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปค่ะ จากนั้นก็มาร์กจุดค่ะ เป็นจุดแรกนะคะ ใช้เชือกหรือว่าตัว คลิปก็ได้นะคะ เป็นตัวผูกเพื่อแสดงตำแหน่งแรกนะคะ ที่ผิวน้ำ ค่ะ เมื่อได้จุดแรกแล้วนะคะ ก็หย่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผู้เก็บตัวอย่างนะจะเริ่มรู้สึกว่าเชือกเริ่มหย่อนนะคะ แสดงว่าถึงจุดที่อยู่ ใต้น้ำแล้วนะคะ แล้วก็ให้ทำการมาร์กจุดที่2ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงเชือกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำการวัดความลึกของน้ำค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการวัดความลึกของลำน้ำนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการวัดความโปร่งแสงของน้ำนะคะ ก็จะใช้ตัววัดความโปร่งแสงนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ทำ reference ตั้งจุด reference นะคะ โดยการวางมือขนานกับลำน้ำค่ะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวสคริตลงไปนะคะ เมื่อลงไปจนถึงระดับผิวน้ำแล้วนะคะ ก็ให้ทำการมาร์กจุดค่ะ จุดที่1นะคะ เป็นจุดที่ ระดับผิวน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ เมื่อได้จุดแล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวสคริตลงไปนะคะ จนกระทั่งเราไม่สามารถมองเห็นแถบสีได้ค่ะ เมื่อมองไม่เห็นแล้วนะคะ ก็ให้ทำการมาร์กจุดที่2ค่ะ ค่ะ เป็นจุดที่2เป็นจุดที่เราเริ่มมองไม่เห็นแถบสีนะคะ หลังจากนั้นก็ให้หย่อนลงไปนะคะ จนกระทั่งเรามองไม่เห็นมันเลยค่ะ หย่อนลงไปอีกประมาณ10เซนนะคะ แล้วก็ดึงมันขึ้นกลับมาค่ะ แล้วพอเราเริ่มมองเห็นแถบสีอีกครั้งหนึ่งก็ให้ทำการมาร์กจุดที่3ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการวัดความโปร่งแสงของน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ดึงตัวอย่างขึ้นมาค่ะ ทำการ วัดจากจุดที่1ไปจนถึงจุดที่3ค่ะ จดบันทึกนะคะ ค่าความโปร่งแสงจากจุดที่1ถึงจุดที่3และหลังจากนั้นก็วัดความยาวหรือว่าความลึกจากจุดที่1ไปจนถึงจุดที่2ค่ะ นำค่าความลึกของทั้งสองค่านะคะ มาบวกกันแล้วก็หาร2ค่ะ ข้อควรรู้นะคะ จุดที่2และจุดที่3ควรมีระยะห่างไม่เกิน10เซนติเมตรนะคะ ถ้าหากว่าเกิน10เซนติเมตรจะต้องทำการวัดค่าความโปร่งแสงของน้ำใหม่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ ที่ผิวน้ำนะคะ ก็ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะจ้วงด้วยมือได้นะคะ เราก็จะใช้ถังน้ำนะคะ หย่อนลงไปค่ะ แล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำขึ้นมาค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เมื่อได้ตัวอย่างน้ำแล้วก็ผ่อนใส่ขวดเก็บตัวอย่างน้ำแล้วก็นำเข้าห้องปฏิบัติการค่ะสำหรับการเก็บตัวอย่างน้ำอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือการเก็บตัวอย่างน้ำที่อยู่ใต้น้ำนะคะ หรือว่า ต่ำกว่าระดับผิวน้ำนะคะ ต้องใช้ตัว water sampler นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คือปล่อยออกไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ เมื่อได้ตัวอย่างน้ำในจุดที่ต้องการแล้วนะคะ ก็กระตุกเส้นเชือกนะคะ นักศึกษาก็จะได้ตัวอย่างน้ำที่อยู่ใน water sampler นะคะ แล้วก็ถ่ายเก็บใส่ขวดตัวอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างน้ำที่ใช้ water sampler นะคะ อีกวิธีหนึ่งค่ะสำหรับน้องหรือว่าผู้ปฏิบัติงานที่เป็นผู้หญิง แล้วก็อาจจะมีแรงไม่พอนะคะ ก็หย่อนตัว water sampler ลงไปค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้ตัว messenger นะคะ เป็นตัวถ้าไม่มีแรงในการกระตุกก็สอดเข้าไปในเส้นเชือกนะคะ แล้วก็ทำการล็อกนะคะ อย่าลืมล็อกนะคะ ถ้าเกิดว่าลืมล็อกก็จะมีปัญหาว่าเดี๋ยว messenger ใส่ลงไปแล้วก็จะหายนะคะ เมื่อได้แล้วก็ ทำการหย่อนลงไปค่ะ อันนี้ก็จะได้ตัวอย่างน้ำมาด้วยนะคะ เมื่อได้ตัวอย่างน้ำแล้วก็เก็บใส่ในขวดเก็บตัวอย่างค่ะ แล้วก็นำเข้าห้องปฏิบัติการเพื่อวิเคราะห์ต่อค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำพื้นฐานนะคะ ในห้องแลบก็จะมีตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวเครื่องชั่งนะคะ เครื่องชั่งที่แสดงอยู่นี้เป็นเครื่องชั่ง4ตำแหน่งนะคะ ตัวของเครื่องชั่งเองนะคะ ก็จะมี หน้าต่างนะคะ เปิดได้แบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีตัวแป้นชั่งนะคะ ก่อนใช้งานนะคะ สิ่งสำคัญที่นักศึกษาต้องตรวจดูก่อนเลยก็คือตำแหน่งนะคะ ตัวของเครื่องชั่ง ด้านในจะมีตัวลูกน้ำนะคะในการติดตั้งนะคะ นักศึกษาจะต้องปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่อยู่ตรงกลางเนี่ย ก็คือให้สามารถปรับที่ฐานด้านล่างได้นะคะ ให้มันอยู่ตรงตำแหน่งตรงกลางแล้วจากนั้นค่อยเอาตัวอย่างไปชั่งนะคะ ในการชั่งทุกครั้งนะคะ นักศึกษาต้อง ใช้ กระดาษแบบนี้หรือว่าถ้วยพลาสติกนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ นะคะ เปิดนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กดแทนะคะ ให้เป็น0นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตักสารเคมีใส่ลงไปตามปริมาณที่ต้องการค่ะ ชิ้นนี้ก็คือตัววัดเครื่องวัด pH นะคะ ที่ใช้ในการวัดความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำค่ะ ก็จะตัวอุปกรณ์นะคะ ในการใช้งานก็คือตัว ที่แสดงผลนะคะ แล้วก็ตัวโพรบวัดนะคะ ตัวโพรบวัดที่นี่ก็คือจะมีอยู่2โพรบนะคะ ก็คือเป็นตัวโพรบตัวที่เป็นเหล็กแบบนี้นะคะรุ่นนี้ก็คือจะมีตัวสำหรับวัดอุณหภูมินะคะ เป็นแท่งเหล็กนะคะ อีกอันนึงที่เป็นแท่งแก้วตัวนี้นะคะ เป็นตัววัด ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะคะ ก็การใช้งานนะคะ ก็ ในการใช้งานนักศึกษาก็ถอดปลอกออกมานะคะ ข้างในก็คือจะเป็นแท่งแก้วนะคะ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ในการใช้งานก็คือใช้จุ่มลงไปในตัวอย่างน้ำนะคะ แล้วก็อ่านค่าค่ะเมื่อใช้เสร็จนะคะ นักศึกษาต้องทำความสะอาดนะคะ ด้วยกระดาษทิชชูนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำกลั่นหลายๆรอบ แล้วก็ใส่ลงไปในโพรบเหมือนเดิมนะคะ ในโพรบนี้จะใส่สารละลาย 3 โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ เพื่อเป็นการรักษาสภาพค่ะ ก่อนใช้งานนักศึกษาจะต้องทำการ calibrate เครื่องนะคะ ปรับเทียบมาตรฐานด้วยสารละลายมาตรฐานอยู่ 3 ชนิดนะคะ ก็คือที่ pH 4 ที่ pH 7 แล้วก็ที่ pH 10 ค่ะ ถ้าเกิดว่าปรับแล้วนะคะ นักศึกษาจะรู้ได้ว่าเครื่องอยู่ในสถานะที่ดีหรือไม่นะคะ ก็สามารถที่จะมาดูตรงด้านบนได้นะคะ ตัวนี้แสดงสถานะของโพรบค่ะ ถ้าเกิดว่าโพรบมี 2 ขีดหรือ 3 ขีดอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าอยู่ในสถานะที่ดีและพร้อมใช้งานค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ แถบขีดนี้แสดงแค่ 1 ขีดนะคะ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวโพรบนะคะ หรือไม่ก็คือเทียบมาตรฐานใหม่นะคะ หน้าจอนะคะในการแสดงผลนะคะ ก็จะแสดงตัวใหญ่นี้จะแสดงค่า pH ของตัวอย่างน้ำนะคะ ส่วนด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะแสดงอุณหภูมิค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ จะมีความแตกต่างจากตัวที่แล้วนิดนึงก็คือตัวโพรบนะคะ นี้ก็คือจะเป็นตัวโพรบที่ ไม่ได้ทำจากแก้วนะคะ จะมีความทนทานมากกว่าโพบนะคะ ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับในการวัดสภาพการนำไฟฟ้านะคะ หรือว่าวัดปริมาณของไอออนที่อยู่ในน้ำค่ะ การใช้งานก็เหมือนกับเครื่อง pH meter นะคะ ก่อนที่จะใช้งานนักศึกษาจะต้องทำการ calibrate เครื่องนะคะ การ calibrate ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวนั้นที่นิดนึงก็คือตัวนี้นะคะจะมีสารละลายที่เป็นสารละลายมาตรฐานก่อนใช้งานนักศึกษาก็คือจุ่มโพบลงไปนะคะ แล้วก็วัดให้ได้ค่าควรจะอยู่ประมาณ 1,413 นะคะ ถ้าเกิดว่าค่าแตกต่างไปเยอะนะคะ ก็คือให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะดูตัวโพรบอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องมือนะคะที่นิยมใช้กันหรือว่าใช้กันบ่อยมากที่สุด ในการวัดคุณภาพน้ำนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้สามารถวัดปริมาณของออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำได้นะคะค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นตัวเครื่องสีดำนะคะ แล้วก็จะมีต่ออยู่กับตัวโพรบนะคะ ด้านล่างของโพรบนะคะ ก็จะมีตัว membrane นะคะอยู่ข้างใน สามารถที่จะฉีกขาดได้ง่ายนะคะ มันก็เลยมีตัวเหล็กตัวแบบนี้ค่ะ ไว้ปกป้องตัวโพรบที่อยู่ด้านในนะคะ ส่วนด้านนอกที่เป็นแท่งเหล็กตัวนี้นะคะ เป็นตัววัดอุณหภูมิค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้สามารถวัดได้ทั้งค่าออกซิเจน และก็อุณหภูมิได้นะคะ โดยการแสดงผลนะคะ ตัวเลขตัวใหญ่ ๆ นี้ก็คือจะเป็นการแสดงปริมาณของออกซิเจนค่ะ ตัวเล็กที่อยู่ด้านบนนี้ก็คือแสดงปริมาณของอุณหภูมินะคะ ที่อยู่ในน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวโพรบเป็นไฟกระพริบหรือว่าเป็นแถบสีที่เป็นจางๆนะคะ ก็คือขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนและซ่อมบำรุงตัวโพรบต่อค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้สำหรับการวิเคราะห์คุณภาพน้ำนะคะ เครื่องนี้นะคะใช้สำหรับในการวัดความขุ่นของน้ำค่ะ ตัว body นะคะก็จะมีตัวปุ่มเปิดนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะไปใช้ในงานในภาคสนามได้ เพราะไม่ต้องต่อไฟนะคะ ก็คือมีตัวแบตเตอรี่อยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ ช่องว่างตรงนี้นะคะสำหรับใส่ตัวอย่างค่ะ อันนี้การใช้งานก็คือใส่ตัวอย่างไว้ที่นี่แล้วก็เครื่องก็จะทำหน้าที่อ่านนะคะ แต่ก่อนที่จะอ่านค่าความขุ่นของน้ำนะคะ สิ่งแรกที่นักศึกษาต้องทำก็คือการ calibrate ตัวเครื่องนะคะ หรือว่าปรับมาตรฐานของเครื่องทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะ โดยในกล่องนี้นะคะจะมีอุปกรณ์อยู่แล้ว มีตัว calibrate อยู่ 4 ตัวนะคะ ก็คือที่ 800 ไปจนถึงที่ 0.2 ค่า NTU นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนใช้งานก็คือกดโหมดของการ cal เครื่องก่อนนะคะ ถ้านักศึกษา cal ผ่านการปรับ calibration หรือว่าการปรับมาตรฐานสมบูรณ์นะคะ นักศึกษาถึงจะเอาไปวัดตัวอย่างได้ ถ้าหากไม่สามารถที่จะปรับมาตรฐานของเครื่องได้นะคะ ก็ไม่ควรวัดตัวอย่างนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเอาค่าไปใช้งานได้ค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ เครื่องนี้จะเรียกว่าเป็นเครื่อง spectro นะคะ spectrophotometer นะคะ เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับการวัดสีนะคะ เครื่องนี้ไม่สามารถเอาออกไปภาคสนามได้นะคะ จะต้องใช้งานอยู่ในห้องแลบนะคะ โดยหลักๆแล้วตัวเครื่องนะคะจะมีอันนี้ก็คือเป็นสามารถที่จะเปิดออกมาได้ แล้วก็ตรงช่องตรงนี้ค่ะ เป็นช่องใส่ตัวอย่างนะคะ ก่อนใช้งานก็คือ นักศึกษาสามารถใส่ตัวอย่างแล้วก็เลือกโปรแกรมที่อยู่ในเครื่อง แล้วก็ใส่ตัวอย่างเพื่อทำการตรวจวัดค่ะ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเรียนไปในคาบเรียนค่ะ ก็อันนี้ก็คือเราได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์น้ำนะคะสำหรับที่เราจะใช้ใน 12 สัปดาห์ ที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะคะ ก็หรือว่ารายละเอียดของเครื่องมืออื่น เดี๋ยวจะ ค่อยๆสาธิตให้นักศึกษาเข้าใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ